สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมา พาพี่น้องมาเบิ่ง คูโบต้า L สามสิบสองแรงครับ มื้อนี้เพิ่นมา ปรับทีหน้าครับ อ่า โอ้ แห้งแห้งอยู่ครับ แห้งของเพิ่นอยู่ครับ โอ้นี่เล็กพริกขี้หนูครับ นี่ออกไม่แกะกล่องมาเลยครับ สามสิบสอง แรงครับของคูโบต้า โอ้สุดจัดอีหลี รุ่น L เพิ่นโตหน่อย L เบิ่น L L ของคูโบต้า รุ่นน้อยสุดครับของรุ่น L ครับ โอ้สุดจัด อีหลีครับ ดินแก่นครับดินแก่นครับมื้อนี้ครับ เพิ่นดันจากทั้งเทิงมาครับมันสูงครับเพิ่นว่า อ่าเพิ่นก็เลยปรับลงมาหาหม่องที่มันต่ำๆหม่องสูงบ่ได้เข้าครับน้ำบ่มี เพิ่นก็เลยมาปรับให้มันเสมอครับ รุ่น L สามสิบสอง หนึ่งแปด S P ครับ เพิ่งออกใหม่แกะกล่องมาได้อยู่อาทิตย์เดียวครับ มื้อนี้เพิ่นมาลงนาเจ้าของครับ หลังจากที่เพิ่นไปดันดินเฮ็ดทางมาแล้วมื้อนี้เพิ่นก็มาปรับหน้าหน้าเจ้าของครับ อ่า เล็กพริกขี้หนูครับ สุดจัดอีหลีครับ ไหวครับไหว ดินประมาณนี้ไหวครับ L สามสิบสอง ดันดินสบายๆตามกำลังเพิ่นครับแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูอีหลีครับ สุดจัดอีหลีครับ